ครับผมเพชรปริวซูจิบะหมี่เกี๊ยวครับ
วันนี้ชกพิกาด
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
มาสอบเกินไป
จุดเจ็ด
จุดเจ็ดจะไปเข้าห้องน้ำมาเหลือ
เหลือจุดสาม
จุดจุดสามนะ น้ำหนักนี้ถือว่าสบายไหม
สบายครับ
ยังทำได้ต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยิบสองยังไหววันนี้เจอกับ
ชาละวันครับ
ชาละวันเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอดูเทปเขามายัง
ดูเทป
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็ครบเครื่องเหมือนกันครับ
ครบเครื่องเหมือนกัน แล้วเราวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
อ๋อชิงจังหวะออกก่อน
ชิงจังหวะออกก่อนนะ ตามสไตล์ฝีมือเรา เราซ้อมอยู่ที่
ซูจิบะหมี่เกี๊ยว
ตอนนี้ครูปั้งผู้ซ้อมหลัก ๆ มีใครบ้าง
มีพรมีทรัพย์มีบารมี
ครับผมไฟต์นี้เก็บตัวรวมๆเลยกี่วัน
เดือนหนึ่งได้
เดือนหนึ่งได้นะมาอยู่ที่นี่กี่ไฟต์ละ
ไฟต์เดียวครับ
ไฟต์เดียวนะแล้วเพิ่งแพ้มา แล้ววันนี้โอ้โหมาแก้ตัวด้วยการชิงแชมป์
ครับผม
ในชีวิตนี้เคยชิงแชมป์มาก่อนไหม
เคยครับ
เคยกี่ครั้ง
สามครั้งครับ
สามครั้งแล้วได้กี่ครั้ง
ได้สอง
ได้สองโอ้โหถ้าชิงแชมป์นี่พลาดยาก
ครับผม
ใช่ไหมเออเอาวันนี้มั่นใจเอากลับบ้านได้
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบหกครับ
คนจังหวัด
ลพบุรีครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเก้าครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรอ่ะ
มือฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
มือขวาครับผม
สูงร้อย
ร้อยหกสิบกว่าครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์ทั้งหมดเลย
ร้อยกว่าครั้งครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับวันนี้
ฝากแฟนมวยด้วยครับ วันนี้เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ละวันยกขาวแสนชัยยิมครับ
วันนี้ชกพิกาด
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
มาสอบเกินไป
ปอนด์ครึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่
ยกขาวแสนชัยยิม
กี่วันรวมๆครับ
ก็ประมาณยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบกว่าวันนะ น้ำหนักที่คุมมากี่โล
ก็หกครับ
หกโลนะ วันนี้ก็ทำอีกครึ่งโลนะ
ครับ
เราซ้อมรวมๆประมาณเป็นเดือนเลย
ครับ
แล้วมีใครช่วยปั้มช่วยซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็มีศักดิ์ศรีมีเด่นภูไทยแล้วก็มีเมธีครับ
ครับผมวันนี้เจอใครอ่ะ
เจอเพชรแปดริ้วครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
วางเกมวางแผนไงดีไม่เคยเจอ
ก็ปูตามสไตล์เลยครับ
ตามสไตล์บู๊เลยนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ชิงแชมป์ด้วย
ครับผม
ในชีวิตเคยชิงแชมป์กี่ครั้ง
ก็อันนี้เป็นที่กรุงเทพก็เป็นครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย แล้วก่อนหน้านี้เคยชิงที่ไหนอ่ะ
ที่ที่ไอ้นครสวรรค์ครับ
อ๋อ ก็คนละคนละเรื่องกันเนาะ
ครับผม
เออ แล้วนานหรือยังที่เคยชิงตอนนั้นเนี่ย
อ่า
นานแล้วเราต่างกันไหมดูทรง
ก็เดินเองครับ ไม่ต่างกันครับ
น่าจะต่างกันเนาะเพราะมีบรรยากาศด้วย
ครับผม ครับ
อ่าเราช่วงหลังชกร้อยเท่าไหร่บ้างครับ
กีร้อยยี่สิบสามอันนี้มาร้อย
อืม ก็ยังพอไหวนะ
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสองปีครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักแล้วครับ
ประมาณกี่โล
หกหกสอง
โอ้พื้นเพเป็นมวยอะไรครับ
เข่า
ซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้า
เราชกมวยมารวมๆหมดกี่ไฟต์ครับ
ก็ประมาณร้อยหกสิบกว่าไฟต์
ร้อยสิบกว่าไฟต์ฝากพี่น้องเพื่อนเชียร์หน่อยครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับชาละวันยกขาวเซนชัยยิม
อืม เออ กับคู่ชกที่เคยเจอไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเจอ โอเคขอบคุณครับ